สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นยามค่ำคืนแล้วนะคะ นี่ เอ๋มานั่ง ดื่มอยู่ร้านข้างๆล่างตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอจะพาไปให้ดู แต่ตอนนี้เอจะพาทุกคนดู ดู โคตรคึกคักมาก ดู ดูนะคะ ดูร้านอาหาร แล้วมันก็มีมีรถไฟ ตรงนู้นจะเป็นที่แลกเงินนะคะ ทุกคน ตรงนู้นจะเป็นที่แลกเงิน เห็นไหมคะ สวยมากค่ะทุกคน กลางคืนนะคะ กลางคืนสวยค่ะ อากาศไม่ร้อนนะคะ กลางคืนเย็นมาก เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นเงียบๆ ดูดีเห็นไหม มันมีเหมือนที่เดนมาร์กเลย นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม อากาศเย็นสบายเงียบมาก ดูสิทุกคน เขาเที่ยวกันแบบเขาแบบเงียบๆ เขานั่งกันมา เขาไปนั่งกันชิลๆนะคะ ทุกคนดู บางคนเขาก็นั่งกันชิลๆตามใต้ต้นไม้นะคะ นี่ดูสิ แถวนี้มี Wi-Fi หมดเลยนะคะ ทุกคน แต่เอ๋ไม่ได้ใช้นะคะ คนจีนเยอะมากค่ะ ทุกคนรู้ไหมที่นี่ มีคนจีนเยอะมากๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเอ๋จะพาไปให้ดูตรงนู้นนะคะ ทุกคน เอ๋จะ เอ๋จะไม่ส่องหน้าคนนะคะ เอ๋จะส่องต่ำๆนะคะ เดี๋ยวเขาด่าเอา เดี๋ยวเขาว่าเอา เพราะว่า เราจะไปเดินนอกหน้าเขา ดูทุกคนอันนั้นเป็น เป็นสุเหร่านะคะ ตรงนั้นน่ะเป็นสุเหร่าที่เขาไปนั่งละหมาดข้างในนะคะนั่นน่ะ กลางคืนแต่ที่นี่กลางวันร้อนมากค่ะ ร้อนช่วงนี้เดือนนี้ร้อนมากๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูนะคะ ว่าคุณสามีนั่งอยู่ตรงไหน ตรงนี้เป็นที่ลาดๆนะคะ ดู คืนนี้เอมานั่งดูดนตรีนะคะ จะมีดนตรีสดมาเล่นให้ดูนะคะ นี่ คุณสามีนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ นี่นั่งนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยเอจะเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคน อันนี้เมืองเอทัญญานะคะ ทุกคน เอ เอพักอยู่ข้างหลังตรงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ที่เอเห็นเมื่อกี้ที่เดินไปตรงนู้นเป็นทะเลนะคะ ทะเลอยู่ฝั่งตรงนู้นอะไม่ไกลเลย นี่นะคะ ร้านอาหาร เดี๋ยวจะเป็นดนตรีของเขามาเล่นให้ดูนะคะ ทุกคน มีคนเยอะมากดู รูปพ่าน อันนี้ไม่ใช่ถนนคนเดินนะ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่เขาเดิน มันจะมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่แพงอะ แต่เอ๋ไม่ชอบดูตรงนู้นก็จะเป็นสุเหร่าอีกอันหนึ่งค่ะ ตรงนู้นเห็นยอดโดมไหม ตรงนู้นตรงที่เอ๋ก็นั่งกินมันจะเป็นถนนคนเดินตรงนู้นนะคะ ดูค่ะทุกคน อากาศยามค่ำคืนสวยมาก ดูตรงนี้เป็นหอนาฬิกานะคะ ดู ถ้าหลงทางกลับบ้านไม่ได้จำหอนาฬิกาอันนี้นะคะ เห็นไหม อุ้ย รถแท็กซี่เสียงแสงไฟเข้านู่น ทุก ทุก ทุกคนค่ะ ไอ้ที่ที่ทุกคนเห็นนั่นน่ะ มันเป็นต้นอินทผลัมหมดเลยนะคะ สูงสูงนู่นน่ะ ทุกคนเห็นไหมกลางคืนอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูค่ะ เนี่ยแล้วก็ต้นเล็กต้นใหญ่เห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ ผู้คนเดินข้ามถนนแล้วมันจะมีรถไฟด้วยนะคะ มันเป็นรถไฟรถมันจะเป็นรถรางอ่ะไม่มันไม่ใช่รถไฟนะ ที่มันมีฉายมันมีไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นวิ่งเห็นไหมคะร่องเนี่ยวิ่ง นู่นมีเครื่องบินด้วยข้างบนดูดิคนคึกคักมากแถวนี้ย่านคนย่านนักท่องเที่ยวแถวนี้อาหารจะแพงทุกอย่างแพงหมดเลยนะคะ ดูตรงนู้นจะเป็นที่แลกตังค์อยู่นู่น นี่ด่ะทาวเพร์ลดูดิหอนาฬิกาหอใหญ่มาก โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าที่ไหนนะคะเดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นสิ ดูอันนี้เป็นเป็นที่เขาก่อสร้างนานมากเลยเก่าแก่มากเลยสูงมากเลยแต่เอไม่รู้ว่าคือคืออะไร ดูสิหินบ้านเขาเนี่ย ที่เขาปูถนนเก่าแก่หมดเลยของเก่าๆนะคะ เดี๋ยวจะดูเอจะเดินไปตรงนู้นน่าจะเป็นทะเลนะคะแต่ว่ากลางคืนมันน่าจะมองไม่เห็นนะคะทุกคน นี่มันมีทางลงตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมีทางลง ทางลงใช่ใช่นี่ไง เห็นไหมคะมีขั้นกระไดลงด้วย นี่ นี่เห็นไหมโอ้จะเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งตรงนู้นข้างล่างนะคะ นี่ต้นเถาเสาวรสเถาเสาวรสทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน นู่นน่ะฝั่งนู้นจะเป็นทะเลนู่นน่ะที่อยู่ใกล้ๆนู่นน่ะ นู่นอยู่ริมทะเลนะคะตรงนู้นน่ะ นี่เห็นไหม มันเก่าหมดเลยแล้วแล้วข้างล่างดูดูทุกคนนี่หลังคานะข้างล่างก็จะเป็นบ้านคนนะคะมันจะเป็นอีกชั้นนึงนู่นน่ะร้านอาหารก็มีนะคะนู่นน่ะร้านอาหารนั่งชิลๆอยู่ข้างล่างนะคะ มีหมดเลยค่ะทุกคนดู ดูหลังคา โอเคค่ะ ไปกันต่อ
Mor dağlara aysın gülüm, bu yer bu gök seni arar. Gel kalbimi aç gör gülüm. Bu yer bu gök seni arar. Gel kalbimi aç gör gülüm.
ยายเอ๋อยู่นี่นะ <laughs> คุณสาวคุณสาว น่านั่งอัดวิดีโออยู่
Yandı, beden yandı, Tuzla sardım, senin sevdan ile yandım. Beden yandı, tuzla sardım. Acın bile bir bambaşka, gül yüzüne türkü yazdım bugün. Acın bile bir bambaşka, gül yüzüne türkü yazdım bugün. Gecelere gün bağladım, uykulara can doğradım. Bir ki gözlerimi bile sensiz üst üste yummadım gülüm. Bir ki gözlerimi bile sensiz üst üste yummadım gülüm. Ay gülüm, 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 mor dağlara ay sümbülüm. Bu yer bu gök seni arar, gel kalbimi aç gör gülüm, gülüm. Bu yer bu gök seni arar, gel kalbimi aç gör gülüm, gülüm.
I like
Altınlara, bunların hepsi Ankara'dan ha. Bir benim aram var. Haydi gün batı bir açar, bir benim de koçum haydi.
Maybe you can go. Maybe you can go.
I go pee, I come back dancing.
Bugün böyle
No, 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 you you can go.
işsiz, güçsüz, parasız, pulsuz, üstüme sanırım. Geçerse aman. Haydi kalbim sana bir de vay vay. Bilenim sazı, çalar bazı bazı, derdi sana çıkar. Bazı koçum bazı, hem işim, gümüşüm, bir hoşum vay vay. Bir sabahtan kalmışım, serhoşum vay vay. Hem işim, gümüşüm, bir hoşum vay vay. Bir sabahtan kalmışım, serhoşum vay vay.
Bulgur kaynadırlar, haydi bulgur kaynadırlar. Senin de yayladırlar, aman senin de yayladırlar. Beş yüz altı bir bir kayda, ikisine gelmedi fayda. Yeter naz eyleme bana, hayır naz eyleme bana, gel gönlüm yana yana, gel gönlüm bana bana. Aşık oldum sana, aşık oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum sürekli, ağlıyorum uzakta. Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นยามค่ำคืนแล้วนะคะ นี่ เอ๋มานั่ง ดื่มอยู่ร้านข้างๆล่างตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอ๋จะพาไปให้ดู แต่ตอนนี้เอ๋จะพาทุกคนดู ดู โคตรคึกคักมาก ดู ดูนะคะ ดูร้านอาหาร แล้วมันก็มีมีรถไฟ ตรงนู้นจะเป็นที่แลกเงินนะคะ ทุกคน ตรงนู้นจะเป็นที่แลกเงิน เห็นไหมคะ สวยมากค่ะทุกคน กลางคืนนะคะ กลางคืนสวยค่ะ อากาศไม่ร้อนนะคะ กลางคืนเย็นมาก เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นเงียบๆ ดูดีเห็นไหม มันมีเหมือนที่เดนมาร์กเลย นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม อากาศเย็นสบายเงียบมากดูสิทุกคน เขาเที่ยวกันแบบเขาแบบเงียบๆเขานั่งกันมาเขาไปนั่งกันชิลๆนะคะ ทุกคนดู บางคนเขาก็นั่งกันชิลๆตามใต้ต้นไม้นะคะ นี่ดูสิ แถวนี้มี Wi-Fi หมดเลยนะคะ ทุกคนแต่เอ๋ไม่ได้ใช้นะคะ คนจีนเยอะมากค่ะ ทุกคนรู้ไหมที่นี่ มีคนจีนเยอะมากๆนี่นะคะ เดี๋ยวเอ๋จะพาไปให้ดูตรงนู้นนะคะ ทุกคน เอ๋จะเอ๋จะไม่ส่องหน้าคนนะคะ เอ๋จะส่องต่ำๆนะคะ เดี๋ยวเขาด่าเอา เดี๋ยวเขาว่าเอาเขาว่า เราจะไปเดินเนาะหน้าเขา ดูทุกคนอันนั้นเป็นเป็นสุเหร่านะคะ ตรงนั้นเป็นสุเหร่าที่เขาไปนั่งละหมาดข้างในนะคะนั่นน่ะ คือแต่ที่นี่กลางวันร้อนมากค่ะ ร้อนช่วงนี้เดือนนี้ร้อนมากๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูนะคะ ว่าคุณสามีนั่งอยู่ตรงไหน ตรงนี้เป็นที่ลาดลาดนะคะ ดู คืนนี้เอมานั่งดูดนตรีนะคะ จะมีดนตรีสดมาเล่นให้ดูนะคะ นี่คุณสามีนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ นี่นั่งนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเอจะเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคน อันนี้เมืองเอทันยานะคะ ทุกคน เอเอพักอยู่ข้างหลังตรงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ที่เอเห็นเมื่อกี้ที่เดินไปตรงนู้นเป็นทะเลนะคะ ทะเลอยู่ฝั่งตรงนู้นอะไม่ไกลเลย นี่นะคะ ร้านอาหารเดี๋ยวจะเป็นดนตรีของเขามาเล่นให้ดูนะคะ ทุกคนมีคนเยอะมากดู ลูกพ่าน อันนี้ไม่ใช่ถนนคนเดินนะ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่เขาเดิน มันจะมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่แพงอะ่ะ แต่เอ๋ไม่ชอบดูตรงนู้นก็จะเป็นสุเหร่าอีกอันหนึ่งค่ะ ตรงนู้นเห็นยอดโดมไหม ตรงนู้นตรงที่เอ๋ก็นั่งกินมันจะเป็นถนนคนเดินตรงนู้นนะคะ ดูค่ะทุกคน อากาศยามค่ำคืนสวยมาก ดูตรงนี้เป็นหอนาฬิกานะคะ ดู ถ้าหลงทางกลับบ้านไม่ได้จำหอนาฬิกาอันนี้นะคะ เห็นไหม อุ้ยรถแท็กซี่เสียงแสงไฟเข้านู่น ทุกทุก ทุกคนค่ะไอ้ที่ที่ทุกคนเห็นนั่นน่ะ มันเป็นต้นอินทผลัมหมดเลยนะคะ สูงสูงนู่นน่ะ ทุกคนเห็นไหมกลางคืนอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูค่ะ เนี่ยแล้วก็ต้นเล็กต้นใหญ่เห็นไหมคะทุกคน นี่นะคะ ผู้คนเดินข้ามถนนแล้วมันจะมีรถไฟด้วยนะคะ มันเป็นรถไฟรถมันจะเป็นรถรางอ่ะไม่มันไม่ใช่รถไฟนะ ที่มันมีฉายมันมีไฟฟ้าเนี่ย มันเป็นวิ่งเห็นไหมคะร่องเนี่ยวิ่ง นู่นมีเครื่องบินด้วยข้างบนดูดิคนคึกคักมากแถวนี้ย่านคนย่านนักท่องเที่ยวแถวนี้อาหารจะแพงทุกอย่างแพงหมดเลยนะคะ ดูตรงนู้นจะเป็นที่แลกตังค์อยู่นู่น นี่ด่ะทาวเพร์ลดูดิหอนาฬิกาหอใหญ่มาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าที่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นสิ ดูอันนี้เป็นเป็นที่เขาก่อสร้างนานมากเลย เก่าแก่มากเลยสูงมากเลย แต่เอ๋ไม่รู้ว่าคือคืออะไร ดูสิ หินบ้านเขาเนี่ย ที่เขาปูถนนเก่าแก่หมดเลยของเก่าๆนะคะ เดี๋ยวจะดูเอ๋จะเดินไปตรงนู้นน่าจะเป็นทะเลนะคะ แต่ว่ากลางคืนมันน่าจะมองไม่เห็นนะคะ ทุกคน นี่มันมีทางลงตรงนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันมีทางลง ทางลง ใช่ใช่นี่ไง เห็นไหมคะ มีขั้นกระไดลงด้วย นี่ นี่เห็นไหมโอ้ จะเป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งตรงนู้นข้างล่างนะคะ นี่ต้นเถาเสาวรส เถาเสาวรสทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน นู่นน่ะฝั่งนู้นจะเป็นทะเล นู่นน่ะที่อยู่ใกล้ๆนู่นน่ะ นู่นอยู่ริมทะเลนะคะ ตรงนู้นน่ะ นี่เห็นไหม มันเก่าหมดเลยแล้วแล้วข้างล่างดูดูทุกคนนี่หลังคานะ ข้างล่างก็จะเป็นบ้านคนนะคะ มันจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนู่นน่ะ ร้านอาหารก็มีนะคะนู่นน่ะ ร้านอาหารนั่งชิลๆอยู่ข้างล่างนะคะ มีหมดเลยค่ะทุกคนดู ดูหลังคา โอเคค่ะ ไปกันต่อ